วัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอู่สมศักดิ์เจริญทรัพย์ครับ นี่ก็มาอยู่กับเจ้า วีโก้แชมป์นะครับโฉมแรกนะครับแชมป์โฉมแรกนะครับ ท่อ EGR ก็ยังเป็นท่อแป๊บอยู่นะครับยังไม่ทันเป็นหม้อต้มนะครับ นี่ก็เข้ามาแก้รั่วซึมนะครับ นะครับ รั่วซึมฝาครอบวาล์วครับอันนี้ผมล้างแล้วนะครับ สูตรผมนี่ก่อนจะถอดผมจะล้างก่อนนะครับเพื่อไม่ให้มันเลอะนะครับ มือแม่มเลอะมือเลอะรถนะครับ ผมจะล้างก่อนทำความสะอาดก่อนนะครับ แล้วค่อยถอดนะครับ คันนี้ก็เจอปัญหาแล้วนะครับ มีปัญหาจนได้นะครับ แป๊บหัวฉีดสูบหนึ่งเอาไม่ออกนะครับ เพราะว่า มันต้องใช้ปากปลายขันครับทีแรกนี่เพราะว่ามันติดแป๊บนะครับ แต่มันจะมีปัจจัยพิเศษนะครับมันจะแหว่งตรงนี้นะครับ เขาจะแหว่งตรงนี้ให้เรา เพื่อ ลอดแป๊บหัวฉีดเข้าไปเพื่อจะ ขันใช้ฝั่งแหวนขันแบบนี้นะครับ แต่ ปัญหาคือผมไม่มีนะครับ ถ้าจะไปหาซื้อก็ใช้เวลานะครับ ผมก็เลย ใช้วิชามารครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าทำยังไงนะครับ วิธีเอาออกนะครับ นี่ผมเอาฝั่งปากปลายขันไปพักหนึ่งแล้วนะครับจน หัวนะครับเนี่ย จนหัวมันเยินมาแล้วนะครับ ว่าจะเอาประแจเลื่อนคาบก็คาบไม่ได้นะครับติดนะครับติดฝานะครับเดี๋ยวฝาครอบวาล์วแตกนะครับ ผมก็เลยนะครับ ใช้วิชามารนะครับ ดูวิธีนะครับวิธี ถ้าใครจำเป็นนะครับจำเป็น หรือไม่มีหนทางแล้วนะครับชมคลิปนี้ผมได้เลยนะครับ ผมก็จะถอดนี้นะครับถอดแป๊บ ตรงรางหัวฉีดนี้นะครับเนี่ย ถอดออกฝั่งหนึ่งนะครับ ถอดออกแล้วก็เอาแหวนนะครับแหวนร้อยขึ้นมานะครับ เอาแหวนนะครับ แกแหวนร้อยขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่ร้อยมาตามแป๊บนะครับก็มาเข้าตรงนี้ป้าบ มันก็จะได้ฝั่งแหวนขันอย่าง แน่นนะครับอย่างแน่นอย่างกระชับนะครับมันก็จะทำให้หัวน็อตไม่พังนะครับ นี้เดี๋ยวผมจะลองขันให้ดูนะครับแต่นี้ผมยังไม่ขันเลยนะครับเพิ่งเอาขึ้นเมื่อกี้นะครับ ก็เลยเอาคลิปมาฝาก FC กันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอตั้งประแจก่อนนะครับนี่ผมมาขึ้นผิดทางนะครับนี่ <laughs> แต่พอดีมันขึ้นมาแล้วนะครับก็น่าจะขันได้อยู่มั้งครับ มาขึ้นผิดทางก็เลยเอาฝั่ง ที่มันแอนนี่มาทางนี้นะครับมันก็เลยจะติดนะครับระวังด้วยนะครับ เรามันจะติดปลั๊กนี่นะครับถ้าปลั๊กหักนี่ได้เปลี่ยนคอยใหม่นะครับแพงด้วยนะครับเนี่ยคอยเพียโซเนี่ยนะครับ แล้วก็ดึงได้เลยนะครับ แน่นมากครับ ไม่รู้มันติดอะไรนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมต้องต่อประแจแล้วนะครับ ใช้ประแจตัวหนึ่งมาต่อกันนะครับ ดูครับจะออกหรือไม่ แน่นมากนะครับ เพิ่งเคยเจอนะครับเนี่ยผมซ่อมรถมาเพิ่งเคยเจอนะครับแป๊บหัวฉีดแน่นแบบนี้นะครับ ไม่เคยทำแบบนี้ด้วยนะครับเนี่ย ไม่เคยเอาแหวนขึ้นมาขันแบบนี้เลยครับปกติก็ใช้แค่ปากตายนะครับ ดึง แบบนี้ดึงแบบนี้มันก็ออกแล้วครับแต่ตัวนี้ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ แน่นจริงๆนะครับ โอเคอันนี้ก็ออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ขันออกไปเรื่อยๆนะครับ ขันออกเรื่อยๆนะครับ ปกติ บางร้านนะครับบางร้านหรือที่คนที่มักง่ายหน่อยนะครับเขาจะไม่ถอดแป๊บออกเหมือนผมนะครับ เขาจะคลายแค่หัวนี้นะครับแล้วก็ง้างแป๊บหัวฉีดออกนะครับ อย่างนั้นไม่ดีนะครับ มันจะทำให้แป๊บหัวฉีดเสียทรงนะครับ ส่วนผมจะถอดออกเลยนะครับเนี่ย ผมจะถอดออกยกเส้นมาแบบนี้เลยนะครับ เนี่ย ผมจะถอดแบบนี้เลยนะครับ ผมจะไม่ง้างนะครับ เดี๋ยวแป๊บหัวฉีดเสียพังหมดนะครับ ลูกค้าไว้ใจให้เราซ่อมนะครับเราต้องทำให้เขาดีๆนะครับ อ้าวไม่ออกอยากออกก็ทิ้งไปตรงนี้แหละครับ เราก็ทำให้เขาดีๆนะครับ เราถอดไปเรื่อยๆนะครับ ถอดออกพอถอดออกหมดนะครับเวลาถอด ซีลนะครับ เนี่ย เวลาจะถอดฝาครอบวาล์วนะครับเราต้องถอดซีลแป๊บหัวฉีดออกก่อนนะครับเนี่ยอย่างนั้นมันจะดึงไม่ขึ้นนะครับผมเคยแล้วนะครับตอนหัดทำรถครั้งแรกนะครับไม่รู้นะครับ ผมก็เลยดึงฝาครอบวาล์วขึ้นเลยนะครับซีลตัวนี้มันจะขาดนะครับ เพราะว่าซีลตัวนี้มันจะเสียบเข้าไป ตรงคอของหัวฉีดนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะเสียบเข้าไปตรงคอหัวฉีดตรงนี้นะครับนี่ เวลาดึงฝาครอบวาล์วขึ้นนะครับมันจะติดนะครับจะติดบ่าของซีลนี้นะครับเราต้องถอดออกก่อนนะครับจึงค่อยดึงฝาครอบวาล์วขึ้นได้นะครับ แล้วก็ถอดออกหมดทั้ง4หัวนะครับ อันนี้เปลี่ยนใหม่นะครับอันนี้เอามาเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับทิ้งไปนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็เอาเคล็ดลับมาฝากกันเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ